อย่างเด็ด พลอย เฌอมาลย์ ซัดเม้นพาจุกปมโพลหนุนลุงตู่เป็นนายกต่อ ก่อนหน้านี้นางเอกสาว พลอย เฌอมาลย์ เคยออกมาประกาศว่าตนไม่ใช่พวกนิยมขนมหวานราดน้ำกะทิ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวการบ้านการเมืองอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดสาวพลอยก็ซัดเม้นพาจุกผ่านโพสต์ของเพจดัง ที่รายงานผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ สำนักวิจัยซูเปอร์โพลและสวนสุนันทาโพลระบุว่า ประชาชนหนุนให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศแก้ปัญหาปากท้องด้วยผลงานตลอดมาที่โดดเด่นและยังไม่พบปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่รุนแรงเอื้อต่อผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องไม่เหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเอื้อผลประโยชน์ต่อครอบครัวและพวกพ้อง ทำเอาสาวมั่นอย่าง พลอย เฌอมาลย์ ถึงกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นสัญลักษณ์กากบาทรัวๆ สร้างเสียงวิจารณ์ให้ชาวเน็ตถกเสียงแตกอีกครั้ง